สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพายเนื้อบดที่หอมๆอร่อยๆทานนะคะ เนื้อแป้งพายนุ่มๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแป้งพายที่เราจะทำกันขึ้นมาเองนะคะ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นี่ก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นมจืดค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้เนยนะคะ นี่จะเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เนยนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมเป็นแป้งพายกันนะคะ แล้วก็จะมีผงยีสต์นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเกลือป่นนะคะ อันนี้สำหรับทำแป้งพายนะคะ ส่วนสำหรับ ที่จะทำเป็นไส้เนื้อบดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราก็เทนมอุ่นลงในชามผสมนะคะ นี่จะเป็นนมอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่ผงยีสต์ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ก็ใส่ไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้าๆกันนิดนึง ก่อนที่เราจะใส่ส่วนที่สองตามลงไปนะคะ แป้งสูตรนี้จะมีความแห้งนิดนึงนะคะ ก็จะไม่เหลวมากนะคะ เขาก็จะมีความ แห้งนิดนึง แต่เมื่อเราใส่เนยลงไปผสมแล้วนะคะ เขาก็จะเข้ากับแป้งแล้วก็เนยก็จะเข้ากันดีนะคะ เกลือป่นค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปผสมในแป้งเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คน คลุกเคล้าค่ะ แป้งกับส่วนต่างๆนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ ก็ใช้มือผสมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปนวดบนแผ่นรองนวดแป้งของเรานะคะ แป้งสูตรนี้จะมีความแห้งนิดนึงนะคะ แต่เมื่อเราผสมเนยเข้าไปแล้วนะคะ ส่วนต่างๆเขาก็จะเข้ากันดีค่ะ ช่วงนี้แป้งเราก็จะแห้งนิดนึงค่ะ เทแป้งลงมานวดในแผ่นรองนวดแป้งนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ ให้แป้งกับส่วนอื่นๆนะคะ ส่วนต่างๆนะคะ เข้ากันนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปแล้วค่ะ เป็นเนยนิ่มนะคะ เนยนิ่มเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ที่เราจะใช้กันนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ ใส่เนยลงไปแล้วก็นวดแป้งกับเนยนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เมื่อส่วนต่างๆเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้แป้งเราจะมีความแห้งนิดนึงนะคะ เราก็ใช้ความพยายามนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพอเนยแล้วก็ส่วนอื่นๆเข้ากันดีนะคะ เขาก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราไม่ต้องนวดมากนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะ ที่เราทำกันก็จะทำกันแบบง่ายๆสบายๆนะคะ นวดพอให้ส่วนผสมอื่นๆต่างๆนะคะ เข้ากันดีนะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ก็ไม่ถึงกับนวดให้จนแป้งเป็นเนื้อเนียนนะคะ นวดพอแค่ให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีนะคะ เขาก็จะติดไม้ติดมือนิดนึงนะคะ ก็จะมีความเหนียวเหนอะหนะนะคะสำหรับแป้งเรานะคะ แต่เมื่อแป้งกับเนยเข้ากันดีแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นก้อนเป็น เนื้อเนียนไม่ติดมือไม่ติดแผ่นรองนวดแป้งของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คลึงคลึงคลึงแป้งนิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นก้อนแป้งเข้ากันดีนะคะ ก่อนที่เราจะพักแป้งกันค่ะ เมื่อเราได้ก้อนแป้งที่เขาเข้ากันดี ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาพักแป้งกันค่ะ ก็ใช้แป้งนวลโรยในชามผสม วางชิ้นแป้งของเราไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วก็ใช้จานปิดไว้หรือจะใช้เป็นผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เรามาทำเนื้อบดผัดกันนะคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อบดที่เราซื้อแบบสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาบดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เราใช้ สี่ร้อย กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวสวยค่ะ หรือจะใช้เป็นไข่ต้มก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้เลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าถ้าชอบเป็นแบบไข่ต้มบดผสมก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นข้าวสวยนะคะ อันนี้เนยสำหรับผัด เนื้อกับหอมใหญ่นะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ ผัดผสมกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะมีพริกไทย อันนี้จะเป็นพริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นขาวป่นดำนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นเกลือป่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับผงปรุงรสนะคะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมสับนะคะ สำหรับกระเทียมถ้าไม่ชอบกลิ่นยังไงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เราก็จะสับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะใช้ประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชสำหรับ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ สำหรับกระเทียมนะคะ ถ้าไม่ชอบกลิ่นยังไงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่นี่เราก็จะใส่เข้าไปเพื่อ กลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผัดเนื้อกันเลยค่ะ
ตั้งกระทะให้มีความร้อนประมาณปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ใส่เจียวลงไปนะคะ เราจะผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วค่อยใส่เนื้อบดลงไปผัดรวมนะคะ ก็ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อบดลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อบดรวมกับกระเทียมนะคะ ให้เนื้อบดสุกประมาณปานกลางนะคะ ก็ผัดผัดรวมให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ ให้เนื้อเรามีกลิ่นหอมกระเทียมเจียวนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆให้เนื้อบดเรามีความสุกประมาณปานกลางนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ นี่จะเป็นพริกไทยดำนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาที่เราชงกาแฟนะคะ ช้อนชาเล็กๆนะคะ ก็เป็นพริกไทยขาวค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ช้อนกาแฟนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ นี่ก็จะเป็นผงผงปรุงรสนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยหอมสับค่ะ ใส่แล้วก็ผัดรวมกันนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เนยนิ่มนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดรวมกันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะคะ เราก็จะผัดข้าวสวยเข้าไปรวมกับเนื้อบดแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสชาติกันว่าเราจะเติมอะไรเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็ตามความชอบของเราเลยนะคะ ชิมรสชาติว่ามีความจืดความเค็มแค่ไหนนะคะ ก็จะจืดจืดนิดนึงนะคะ ก็จะเติมเกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เราก็จะใช้เกลือประมาณช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชานะคะ สูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เขาเย็นตัวค่ะ ก็จะเทใส่ชามไว้แบบนี้นะคะ เขาจะได้เย็นตัวเร็วขึ้นนะคะ พักใส่ชามไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็พักได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แป้งเราก็เซตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมารีดแป้งกันเพื่อที่เราจะใส่ไส้เนื้อบดกันนะคะ ก็กดๆไล่ฟองไล่ลมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนม้วนแป้งนะคะ นวดนวดไล่ฟองไล่ลมนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนก้อนแป้งนะคะ ให้เป็น ยาวๆนิดนึง แล้วก็จะตัดแบ่งครึ่งกันนะคะ เราจะทำเป็นสองชิ้นค่ะ ก่อนที่เราจะรีดแป้งแล้วก็วางไส้นะคะ เราก็จะมาวอร์มเตาอบกันไว้ค่ะ เราจะวอร์มเตาอบก่อนที่จะนำพายของเราเข้าเตาอบประมาณ สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแป้งแบ่งเป็นสองชิ้นค่ะ ก็พักไว้ก่อนชิ้นหนึ่งนะคะ เราจะรีดชิ้นแรกเพื่อทำเป็นรองสำหรับที่เราจะรองใส่ไส้ก่อนนะคะ ก็ม้วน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 แป้งนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็คลึงคลึงแป้งให้เขาเป็นก้อนแป้งเข้ากันดีนิดนึง แล้วก็กดกดแผ่นแป้งลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะสะดวกในการรีดนะคะ เราจะรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ อันนี้สำหรับเป็นฐานที่เราจะวาง ไส้เนื้อบดของเรานะคะ รีดให้เขามีความบางแล้วก็ ประมาณทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ความยาวก็จะประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้างก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราก็รีดแป้งให้บางลงนิดนึงค่ะ บางลงประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ ความหนาบางนะคะ ความยาวก็ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ความกว้างก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือคือเราทำตามขนาดถาดรองอบของเรานะคะ
ขนาดถาดที่เราใช้นะคะ ก็จะมีความยาวที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ
วางแผ่นแป้งลงไปในถาดรองอบนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมจิ้มจิ้มให้เขาเป็นรูๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำชิ้นต่อไปเลยค่ะ ชิ้นนี้เราจะทำสำหรับที่วางปิดหน้าด้านบนนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เป็นชิ้นบางๆ ขนาดก็เท่าเดิมค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาดก็ยาวประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ก็รีดให้เขาเป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตามขนาดความกว้างความยาวของถาด ก็รีดให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ประมาณความหนาก็ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้เราจะใช้สำหรับปิดด้านบนนะคะ หน้าพายของเรานะคะ
เมื่อเรารีดแผ่นแป้งแผ่นที่สองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยหน้าด้วย เนื้อบดของเรานะคะ ที่เราผัดไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกที่เราใส่ถาดรองอบไว้นะคะ เราก็จะเทเนื้อบดลงไปในแป้งชิ้นแรกที่เราใส่ถาดรองอบไว้นะคะ เทลงไปแล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยๆให้ ทั่วค่ะ ให้เข้าไป เกลี่ยไปทั่วแผ่นแป้งนะคะ ก็เหลือขอบไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปิดขอบ กับแป้งชิ้นด้านบนนะคะ วางแป้งอีกชิ้นหนึ่งลงทับไปบนชิ้นแรกที่วางเนื้อบดลงไปแล้วนะคะ เราก็ใช้มือกดกดค่ะ กดริมให้เขาติดกันนะคะ ริมทั้งสี่ด้านนะคะ กดให้ชิ้นแป้งทั้งสองชิ้นนะคะ ติดกันนะคะ ก็กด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 ไปตามขอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำให้เขาเป็นชิ้น ประมาณกดเป็นมาร์กไว้นะคะ ประมาณสี่ชิ้นนะคะ เราก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ กดกดจิ้มจิ้มลงไปนะคะ ก็เป็นมาร์กนะคะ ไว้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ ให้ขนาดเท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วมือกดจิ้มลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดตรงกลางอีกด้านหนึ่งนะคะ กดเพื่อเป็นมาร์กเป็นชิ้นนะคะ ก็จะได้ออกมานะคะ แปดชิ้นค่ะ แปดชิ้น แต่ยังไม่ใช่ ยังไม่ได้ตัดเป็นชิ้นนะคะ เราจะกดแค่เป็น รอยมาร์กๆเอาไว้นะคะ ใช้นิ้วมือของเรากดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทาด้วยไข่ ไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ ตีให้ไข่แตกดีนะคะ แล้วก็ทาลงบนหน้าพายของเราเลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วนะคะ ทาทุกชิ้น ให้ทั่วบนหน้าพายนะคะ ก่อนที่เราจะนำพายเข้าเตาอบนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ ทาเพื่อความ สวยงามให้เขามีสีออกมาสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ก็ใส่ไป วางตรงชั้นระหว่างกลางของเตาอบนะคะ เราใช้เวลาอบขนมอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ หน้าตาสีสันเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีสวยมากค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ เรานำพายออกมาจากเตาอบแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ สีสันหน้าตาสวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นขนาดไหนก็ ตัดตามความต้องการได้เลยนะคะสำหรับเนื้อแป้งพายของเรานะคะ เขาก็จะมีความรุ่นร่วนซุยนะคะ ความความนุ่มของแป้งนะคะ แต่จะนุ่มในลักษณะที่นุ่มเนื้อนุ่มร่วนซุยนะคะสำหรับตามสไตล์ของเนื้อแป้งพายนะคะ แป้งพายสูตรนี้นะคะแป้งพายสูตรเนื้อบดนี้นะคะนี่ค่ะ หอมอร่อยมากๆค่ะทำทุกครั้งนะคะ ก็รับประทานกันอร่อยอร่อยกันทั้งบ้านนะคะ ก็ จะหมดในเวลารวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ เด็กๆชอบมาก เราก็จะทานกับซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็จะใส่จานแล้วก็ ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะราดลงไปเลย ทานตอนที่เขากำลังอุ่นๆนะคะ ก็จะอร่อยมากค่ะ ก็จะหยิบทานเลยแบบ ไม่ต้องใช้ส้อมก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นช้อนส้อม กับมีดตัดทานก็ได้ค่ะ เนี่ยเด็กๆที่บ้านเขาก็จะจับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานไปเลย ก็ไม่ต้องใช้มีดใช้ส้อมกัน <laughs> ก็ตามความชอบเลยนะคะ ตามความต้องการเลยนะคะนี่ค่ะ ก็สามารถทานได้เลยค่ะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตัด ตามความต้องการค่ะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เด็กๆเขาก็จะทานกันคนละชิ้นคนละชิ้นนะคะ ก็ บางคนก็สองชิ้น บางคนก็ชิ้นหนึ่งนะคะ ก็ชิ้นขนาดกำลังไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พายเนื้อบดของเรานะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีเมนูหรือไอเดียทำอาหารอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ